สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำให้เสียเวลาชีวิตเลยค่ะ อย่างแรกอย่าไปใช้เหตุผลกับคนที่ไม่คิดจะฟัง ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงมีความคิดหรือการกระทำที่มันแตกต่างกัน เพราะคนค่ะล้วนมีเหตุผลของตัวเองเสมอ เราจึงไม่ควรไปตัดสินใครง่ายๆ เพียงเพราะสิ่งที่เราเห็นหรือได้ยินมาจำไว้เลยค่ะว่าไม่มีใครเข้าใจทุกสิ่งที่เราเป็น และเราเองก็ไม่มีวันเข้าใจทุกสิ่งของทุกคนได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจพูดคุยและรับฟัง เราก็จะได้เห็นมุมมองที่มันแตกต่างออกไป แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่มีคนไม่เข้าใจเรา หรือไม่ยอมเปิดใจที่จะรับฟังเราเลย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลาอธิบายเลยค่ะ ตราบใดที่เขาปิดหูเนี่ยเขาจะได้ยินเพียงแค่สิ่งที่เขาอยากจะฟัง ตราบใดที่เขาปิดใจเขาก็จะมองแค่เพียงสิ่งที่เขาอยากจะเห็นค่ะ 2. อย่าใจดีกับคนที่ชอบเอาเปรียบ ความใจดีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นสิ่งดีๆ ที่เพื่อนมนุษย์ควรมีให้กันค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะมองความใจดีของเราเป็นความจริงใจ คนบางคนเนี่ยใช้ความใจดีที่เรามีให้เป็นช่องว่างในการเอาเปรียบค่ะบางคนคิดว่าใจดีด้วยแล้วจะอะไรยังไงกับเราก็ได้ คิดว่าเราเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ยอมจำไว้นะคะว่าจงเป็นคนใจดีที่มีขอบเขตและชัดเจนกับตัวเอง ไม่ใช่คนใจดีที่ใครจะพูดอะไรหรือทำอะไรกับเราก็ได้ 3. พูดความจริงกับคนที่รับความจริงไม่ได้ แล้วรู้ไหมคะว่าการที่ไม่รู้จักยอมรับความจริงนี่แหละ เป็นอุปสรรคใหญ่เลยที่ทำให้เรามองไม่เห็นตัวเอง มองไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้นพอเป็นแบบนั้นแล้วค่ะ มันก็จะไม่สามารถแก้ไขหรือพัฒนาอะไรได้เลย เก็บ 3 ข้อนี้ไว้เตือนใจตัวเองดูนะคะ ถ้าไม่อยากเสียเวลาชีวิต แต่ถ้าคุณคิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ